สวัสดีครับ วันนี้ป .หก ทับเจ็ดของเราจะมานำเสนอสินค้า OCOP ที่มีชื่อว่ากระถางดุ๊กดิ๊กสินค้า handmade ของเราที่ป .หกทับเจ็ดและสรรจินตนาการสร้างขึ้นมา
摇摆花盆，花瓣学习，有玩偶作伴，认真学习，学习再辛苦也有力量坚持。
Set box is thirty-nine baht only. Don't forget to come and support us. You can order now.